ในที่สุดก็มาถึงวันที่หลายคนรอคอย วันที่กองทัพเรือไทยและคนไทยทั้งประเทศได้เห็นความฝันกลายเป็นจริงกับการเปิดเผยครั้งใหญ่ของ S ยี่สิบหก ที เรือดำน้ำโจมตีลำแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่จะเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บทางทะเลให้แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของยุทโธปกรณ์แต่เป็นการเปลี่ยนสมดุลพลังทางทะเลของภูมิภาคและเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ของชาติไทย จุดกำเนิด S ยี่สิบหก ที อาจจะฟังดูเป็นชื่อใหม่แต่หลักฐานของมันมีต้นกำเนิดจากตำนานเรือดำน้ำชั้นเยี่ยมของเยอรมนีคือ Type ศูนย์ สาม เก้า เอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง วาย ยู เอ เอ็น Class ที่จีนซื้อลิขสิทธิ์และพัฒนาต่อด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีดั้งเดิมของ Type สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง จากเยอรมนีเข้ากับนวัตกรรมที่จีนสร้างขึ้นเอง เมื่อไทยตัดสินใจจัดหาจีนจึงปรับแต่ง S ยี่สิบหก ที ให้เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ของอ่าวไทยทั้งด้านความลึกกระแสน้ำและภารกิจเฉพาะทางทะเลตื้นเพื่อให้ได้เรือที่พร้อมสำหรับภารกิจจริงในพื้นที่บ้านเรา การออกแบบ S ยี่สิบหก ที่มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ระวางขับน้ำใต้น้ำกว่า สองพันหกร้อย ตันรูปร่างตัวเรือ ถูกออกแบบให้มีค่าสะท้อนโซน่าต่ำหรือ Acoustic Signature เพื่อลดโอกาสการถูกตรวจจับ โครงสร้างตัวเรือทำจากเหล็กกล้าแรงดึงสูง สามารถทนแรงดันได้ดีในระดับน้ำลึกหลายร้อยเมตร พร้อมระบบเคลือบพิเศษเพื่อดูดซับคลื่นโซน่าของฝ่ายตรงข้าม หัวใจของพลัง หนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ S ยี่สิบหก ที แตกต่างจากเรือดำน้ำรุ่นเก่าของไทย คือ Independent Protocol ระบบขับเคลื่อนที่ไม่ต้องพึ่งอากาศภายนอกทำให้สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายสัปดาห์ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาชาร์จแบตเตอรี่ ระบบไอนี้ใช้เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงแบบ Stirling Engine หรือแบบ PEM Fuel Cell ตามที่จีนพัฒนาช่วยให้การปฏิบัติการมีความลับสูงและลดโอกาสถูกตรวจจับได้อย่างมาก ตาและหูใต้น้ำ S ยี่สิบหก ที ติดตั้งระบบโซน่าแบบครบวงจรทั้ง Multi Zone Flank Array Sonar และ Tow Array Sonar ครอบคลุมการตรวจจับทั้งระยะใกล้และระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับเรือดำน้ำฝ่ายตรงข้ามเรือผิวน้ำหรือแม้แต่ตอร์ปิโดที่ยิงเข้ามาระบบโซน่าเหล่านี้จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ข้อมูลที่แม่นยำแก่ผู้บังคับการ เขี้ยวเล็บ S ยี่สิบหก ที มาพร้อมท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อ สามารถบรรทุกตอร์ปิโดหนักรุ่นล่าสุดเช่น ยู หก ของจีน หรือรุ่นที่ปรับแต่งให้ใช้กับตอร์ปิโดสากล นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือและขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินจากใต้น้ำได้เช่น ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์แปด ยู เอ็น บี ที่มีพิสัยยิงกว่า สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ช่วยให้ไทยสามารถโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้จากระยะปลอดภัย ความเหมาะสมกับภารกิจในอ่าวไทย อ่าวไทยมีลักษณะเป็นทะเลตื้นความลึกเฉลี่ยไม่เกิน แปดสิบห้า เมตร การออกแบบของ S ยี่สิบหก ที จึงต้องเน้นความคล่องตัวการควบคุมเสียงรบกวนและความสามารถในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีเรือสัญจรหนาแน่นจีนได้ปรับระบบนำร่องระบบขับเคลื่อนและระบบโซน่าให้เหมาะสมกับสภาพน้ำของอ่าวไทยเพื่อให้เรือสามารถซ่อนตัวและปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เบื้องหลังโครงการ การตัดสินใจจัดหา เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะต้องการเรือดำน้ำแต่เป็นการวางหมากสำคัญในเกมยุทธศาสตร์ทะเลของไทย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศมีเรือดำน้ำแล้วเช่นเวียดนามสิงคโปร์และมาเลเซียการมี เอส ยี่สิบหก ที จะทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องปราม Deterrence และปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลได้อย่างสมดุล ความภูมิใจของชาติ เอส ยี่สิบหก ที ไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความร่วมมือระหว่างประเทศและความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทย การได้เรือลำนี้เข้าประจำการจะไม่เพียงเสริมพลังป้องกันประเทศแต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับคนไทยว่าทะเลและทรัพยากรของเราจะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ บทสรุปจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ การเปิดเผย เอส ยี่สิบหก ที คือการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของกองทัพเรือไทยยุคที่เทคโนโลยีความลับและพลังการป้องกันประเทศรวมกันเป็นหนึ่งนี่คือวันที่เราจะจดจำในประวัติศาสตร์วันที่ไทยมีเรือดำน้ำโจมตีลำแรกพร้อมปกป้องผืนทะเลและศักดิ์ศรีของชาติ